โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนั่นเองนะ JEDETV นะฮะ บางคนอาจจะสงสัยนะว่าผมจะมาทำอะไรนะผม ก็วันนี้ผมจะมาทำ I am obsidian นั่นเองนะฮะคือบล็อกแบบว่าผมว่าน่าจะเนียนนะผมเพราะว่าเป็นแบบว่าบล็อกดำนั่นเองนะฮะโอเคจะเป็นยังไงมาชมกันเลย โอเคมาครับผมว่าแบบว่ามัน เล่นเดี่ยวไม่ได้นะฮะต้องเล่นทีมนะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ทำของผมไปนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะต้องต่อไปแล้วนะฮะโอเค ต่อไปเลยแล้วกันนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว ผมว่ารอตรงนี้ก่อนดีกว่า นะฮะ เอาเดี๋ยวเอาอ่อนนี้ก่อนโอเค แล้วก็ ชึบ เฮ้ยเพื่อนเราออกดิ <laughs> ไม่ต้องเสือกไปเลยไปเล่นไกลๆเลยใช่ไหม โอเคปล่อยให้เพื่อนเราเล่นไกลๆนะฮะเดี๋ยวเราต้องขุดก่อนนะฮะ ออกตรงนี้นะครับผม ใครเขาจะมองปะเนี่ยฮะโอเคไหนเพื่อนเราวะนะตายแล้วเหรอเฮ้ยเพื่อนกูตายชิบหายละ กูจะรอดไหมนะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมขอแอบแบบเนียนๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้เดี๋ยวเราจะเอาออกอันนี้ด้วยดีกว่านะครับผมโอเค โอ้โหโคตรเนียนใช่ป่ะ เนียนใช่ป่ะฮะ ผมว่าเนียนอยู่นะฮะดูครับผมมันไม่ยิงผมนะขนาดผมไม่ใส่ชุดเกราะนะฮะมันยังไม่ยิงนะฮะเพราะว่ามันยังไม่รู้นั่นเองนะฮะ <laughs> ดูครับผม โอเคผมก็ตอนนี้เหลืออีก5คนนั่นเองนะฮะผมรวมกับผมนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้มันกำลังต่อสู้อยู่นะฮะโอ้โหแบบว่าเหมือนผมเนี่ย ไม่รู้แบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะอยู่เฉยๆคนเดียวนะฮะ นั่งแบบว่านั่งเนียนของเราอยู่คนเดียวนะผม <laughs> โอเคผมก็ตอนนี้เหลืออีก4คนนะฮะโอเคผมจะเนียนได้หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห ดูครับผมมันกำลัง ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะโอ้ดูครับผมว่าน่าจะเป็นป้อมทหารนะฮะเพราะว่ามีแบบว่านูนแบบนี้ด้วยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม <laughs> ถ้าคนแบบว่าฉลาดนะฮะมันจะมีแบบว่าชื่อผมนะฮะแล้วก็จะมีหัวอยู่นะฮะเป็นหัวออกซิเดียนนะฮะมันก็จะหานะฮะถ้าคนฉลาดนะถ้าไม่ฉลาดก็ไม่รู้นะผม ผมว่าตอนนี้มันกำลังทำป้อมทหารก็น่าจะประมาณ 50% แล้วนะฮะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม <laughs> เชียร์กูก็เล่นนะไอ้สัส โอเคผมก็ตัวนี้มันไม่ยิงผมเลยนะฮะคืออะไรวะทำไมมันไม่ยิงผมวะเนี่ยโอเคมันกำลังต่อมาแล้วนะครับผม โอเค อาเจ้า เฮ้ยเดี๋ยว มันจะปามาทางนี้ปะเนี่ยเฮ้ยมันมีตะโพนะเว้ย เฮ้ยเอ้ยยังไม่เห็นครับผมคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันยังไม่เห็นวะโคตรเนียนเลยนะครับบล็อกโคตรดำนะดูครับผมไม่เห็นนะ แม่งอ่ะ เฮ้ยมันมองทางนี้วะเอา เฮ้ยเมื่อกี้มันมองทางนี้นะครับผมแต่ว่าทำไมมัน <laughs> มันมองทางนี้นะฮะแต่ว่ามัน ไม่เอะใจนะฮะผมนึกว่ามันมองทางผมนะฮะ โอเคผมก็มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะก็ตอนนี้มันกำลังต่อสู้อยู่นะฮะเหลือ3คนนั่นเองนะครับผมกับผมนะฮะโอเคฮะเหลือคน2คนแล้วนะฮะผมกับผมนั่นเองนะฮะมันกับผมนั่นเองนะครับผมโอเคมันกำลังหาอยู่นะฮะดูครับผมผ่านมาแล้วครับผมผ่านมาแล้วเดี๋ยวแม่งมองทางนี้เลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เห็นยังวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เอ้า ไม่เอะใจครับผมยังไม่เห็นฮะคืออะไรวะนะ โอ้โหมันยังไม่รู้นะเนี่ย อ๋อชิบหายแล้วไงอ๋อวนอีกรอบ มันวนอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้ยังไม่เห็นครับผม ดูครับผมยังไม่เห็นอีกอ่ะคืออะไรวะ เฮ้ยยังไม่เห็นนะผม ผมจะรอถ้ามันยังไม่เห็นนะผมจะรอมันจนกว่ามันออกเกมนะฮะ <laughs> ดูครับผม ชุดเกราะนี่เต็มตัวเลยนะฮะฟูแม่งเอ้ย ไอ้แซดเอ้ย <laughs> ผมพิมพ์แซดเอาหาสิมึงกูอยู่ไหนหาสิมึง <laughs> หาสิผมอยู่ไหนอะ เฮ้ยดูครับผมนั่งงงนะฮะอ่ะมองละอะไร เอาไปทางนู้นเฉยนะฮะ ดูผมกำลังทางอะไรกำลังหาว่าผมอยู่ไหนนะฮะโอ้ยังไม่เห็นอีกครับผมขนาดผมอยู่แบบนี้นะโอ้โหปาไปกลางเฉยอะ <laughs> โอ้โหเอาชิบหายละมังกรเกิดที่ชิบหายเดี๋ยว <laughs> โอ้ชิบหายละมังกรมึงอย่ามาทางนี้เอี้ยอะโอ้โหไปข้างหลังแล้วครับผมโอเค มังกรว่าโอ้โหมังกรก็ยังไม่เห็นผมนะฮะคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันขุดทำอะไรของมันเอา เฮ้ยหรือว่ามันหาผมนะฮะ เดี๋ยวไอ้มังกรยาเหี้ยเกือบแล้ว โอ้โหเกือบแล้วครับผมเดี๋ยวมึงยังไม่ออกกันเหรอเฮ้ยออกเกมซะเหอะกูอยากชนะโอ้โหดูมังไอ้เหี้ย เดี๋ยวเกือบตายเหี้ย เหี้ยโอ้โหโดนมังกรทำเกือบตายครับผมโอ้โหไม่เป็นไรนะแต่ว่าออบซีเดียนเนี่ยมันยัง ไม่หายโอ้โหถือว่าผมเนียนได้นานเลยทีเดียวนะผมโอเคไม่เป็นไรนะฮะบล็อกนี้มันไม่หายนั่นเองนะโอ้ก็ดีเอาชิบหายละไอ้เชี่ยเอา ไอ้เหี้ย โอเคผมก็เกมเมื่อกี้ผมว่าถือว่าโคตรเนียนเลยทีเดียวนะผมแต่ว่าโดนมังกรฆ่านั่นเองนะไม่ใช่คนเห็นนะคือมังกรฆ่าผมนะโคตรเกลียเลยชิบหายโอเคครับผมมาผมขอดาบก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อไปอยู่กลางนะผมโอเคเดี๋ยวเรา ใส่ชุดเกราะก่อนเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวนะเอ้ยเพื่อน ทำอะไรของมันวะเนี่ยดูว่าผมเพื่อนเราก็ไม่รู้ทำอะไรนะฮะผมแล้วผมจะไปกลางยังไงวะเนี่ยผมไม่มี บล็อกนะฮะเฮ้ยไอ้นี่มันเกือบตายละชิบหายใครยิงกูนะเฮ้ย อย่ายิงกูดิ ชึบ ชึบชึบ โอ้โอเคตายเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นออบซีเดียนโอเคเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เยี่ยคนฆ่าได้เฉยฮะเพื่อนไปต่อกลางดิโอ้โหเดี๋ยวข้ามได้ปะเนี่ยผมว่าไม่น่าได้นะผมเดี๋ยวผมจะไปอยู่กลางนะฮะเพื่อนไปต่อกลางดิโอ้โหเอาแล้วไง โอเคต่อไปเลยโอเคเยี่ยมต่อไปเลยต่อไปเลย โอเค โอ้ยผมว่าแถวนี้น่าจะเยอะนะฮะผมทำตรงนี้ดีกว่านะผมโอเค อ่าฮะแล้วก็ ปั๊บ แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเพื่อนเราเอ็มไปไกลไปไกลดิไปไกลๆ โอ้เสียดายนะถ้าเล่นเดี่ยวได้นะผมเล่นแล้วไปไกลๆไม่ต้องมองเลยที่หายเดี๋ยวคนรู้ <laughs> เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมีคนมาแล้วนะฮะโอเคเราจะเนียนก่อนแบบนี้ดูครับผม สองตัวนะฮะเดี๋ยวไอ้เหี้ยยังไม่เห็นครับผมเดี๋ยวเราต้องแอบก่อนนะฮะโอ้ชิปโอ้โหมีการให้ของด้วยนะฮะโอ้ผ่านไปครับผมผ่านไปผ่านมาบ่อย <laughs> โอ้โหดูครับผมไปทางนู้นแล้วนะผมยังไม่เห็นนะฮะโอ้โคตรเยี่ยมเลยทีเดียวนะผมเดี๋ยวมันมาละเดี๋ยว ยังไม่เห็นนะผมดูว่าผมตัวเดิมนะสองตัวอาจจะ มองทางกูละชิบหายละเดี๋ยวเอา ยังไม่เอะใจฮะยังไม่เห็นผมนะฮะเมื่อกี้มันมองทางผมแล้วนะฮะแต่ว่ามันยังไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวอะไรของมันวะน่ะเนียนเหรอวะเฮ้ยคนเนียนอะชิบหาย ดูครับผม โคตรจะดีครับผมโอ้โห เดี๋ยวผมเห็นชื่ออยู่มาละไอชิบ ไอ <laughs> ยิงกูมันรู้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนขอหน่อยขอไอ้เชี่ยมึงอย่าฆ่ากูดิ <laughs> เว้ย โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ I am obsidian นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกระทืบ Subscribe ผมให้ด้วยนะครับผมโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โคตรเนียนอะ